คะเราก็จะเห็นผงแบบนี้ ว้าย
I wanna follow where she goes. I
เฮ้ เฮ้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 สวัสดีค่ะทุกคนทำไม สวัสดีค่ะทุกคนคุกคุก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกทุกคนเจอกันกับ Nuttyploy ชมพูเสน่ห์พริ้งพราวราวกับอัญมณีปิ๊ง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 กลับมาในคลิปนี้นะคะ จะมาเปิดกล่องพัสดุแกะกล่องพัสดุให้ดูกันเล็กๆ น้อยๆนะจ๊ะว่ามีอะไรส่งมาให้นัตตี้บ้างนะคะ คือนัตตี้จะ ไม่เปิดทั้งหมดที่มีอยู่ เพราะว่ามันเยอะมากจริงก็เลยคัดคัดมานิดๆหน่อยๆนะคะ อ่านี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะมาแกะให้ดูกันในคลิปนี้นะคะนะคะอ่ะเราเริ่มกันเลยนะคะ กล่องเล็กๆกล่องนี้นะคะ ส่งมาจาก ซีซ่า International จำกัดนะคะ ว้าว ข้างในเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ Wet and Wild มันคือ Highlighter Powder แต่สีมันน่ารักมาก เป็นสีชมพูแล้วก็สีออกแนวส้มๆนะคะ เป็น highlighter powder นะคะ เขาบอกว่าเป็นแป้งไฮไลท์ที่ผสานเทคโนโลยีกระจายแสง ปรับให้ผิวเปล่งประกายมอบความสว่างและดูมีมิติอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง มีจำหน่ายแล้วที่ Eve and Boy เท่านั้น มีที่ Eve and Boy เท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะคะ แต่ว่ามันมันโอ้ยมันเป็น limited edition ด้วยทุกคน Limited Edition นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลองก็ต้องรีบไปซื้อก่อนที่จะหมด และก็จะไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ ลองกันสักสีหนึ่งปะวันนี้ไม่ได้ปัดไฮไลท์ด้วย แสงก็จะหมดแล้ว โอ๊ย มันค่ำมืดแล้วเนี่ย เออ ลืมโชว์เล็บ นี่คือเล็บที่เพิ่งติดมาเมื่อคืนนี้เป็นเล็บติดนะคะ ไม่ไม่ได้ไป paint มานะคะ อันนี้ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอามาแจกด้วยในเพจรอติดตามนะคะ ใน ไอ จี ด้วย เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะแสงมัน ไปปรับแสงกันแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแป้งไฮไลท์นะคะ แล้วก็จะมีแปรงตัวนี้ด้วย เดี๋ยวลองปัดดู ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ อ่ะ มันรวมๆ คือเขาวาวแบบพอดีพอดีนะ ไม่ใช่วาวมาก วาวเวอร์วังอะไรขนาดนั้นก็คิดว่าน่าจะปัดทั่วหน้าได้นะ แต่ว่าอย่าปัดแบบฟาดหนักเกินไป เพราะว่า เขาเป็นไฮไลท์ เป็นแป้ง เป็นแป้งไฮไลท์ที่แบบ เห็นปะ มันแค่จะทำให้ผิวของเราแบบ ผ่านไปกล่องแรกมาดูกล่องที่สองนะคะ กล่องนี้ไม่ได้แกะเลย เป็นจากคุณ กรกรรัตน์เหรอ ไม่แน่ใจนะคะ ไอ จี อ๋อ เดอด้า เดอด้า Official ปะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า กล่องเบาๆ เบาๆ ข้างในเป็นถุงเล็กๆนี้นะคะ แล้วก็มีโน้ตมาบอกด้วย อ๋อ เป็นต่างหูค่ะ น่า รัก มีโน้ตมาบอกว่า to พี่นัตตี้ สวัสดีค่ะพี่นัตตี้น้องติดตามพี่เป็นกำลังใจให้กับพี่นัตตี้นะคะ หวังว่าจะชอบต่างหูค่ะ love น่ารักมากเจ๊งแล้วก็มี ไอ จี ตรงนี้นะคะ มาดูว่ามีต่างหูอะไรบ้างที่น้องเขาส่งมาให้ มีตัวนี้นะคะเป็นโบ น่ารักเชียว ตัวนี้ก็จะเป็น อุ๊ย น่ารักเนาะ อุ๊ยไหนล่ะ มันมันมันติดมันติดกันแบบหนึ่งอ่า ได้ละได้ละ เป็นแบบตุ้งติ้งแบบนี้นะคะ น่ารัก แล้วก็อีกหนึ่งอันก็จะเป็นอย่างนี้ เก๋อะลองใส่ตัวนี้ให้ดูปะ เราชอบตัวนี้อะเราชอบสีมันอะ นี่ เฮ้ แบบนี้นะคะ น่ารักบอขอบคุณนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ จากกล่องก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นจากแบรนด์ The Face Shop นั่นเองนะคะ The Face Shop มีอะไรน่าเล่นอีกแล้ว ว้าว ข้างในนี้ <gasps> Monster Incorporated เป็น cushion ลาย Monster Incorporated นะคะ เขามี cushion ที่เป็นแบบดิสนีย์แบบเยอะมาก แต่ตอนนี้ เฮ้ยเซลลี่น่ารักมาก เป็น cushion นะคะ เฮ้ย อันนี้สวยมากจริง ชอบในความสีฟ้า ในความสีม่วง ในความเป็นเอกลักษณ์ของเซเลแวนนะคะ อันนี้สีอะไรอ่ะ วี สองศูนย์สาม Natural Beige เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกนะคะ โอ้ my god ดูพับดูพับ อันน่ะอันน่ะ เรายังไม่อยากปาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้หาโอกาสใช้ให้ดูกันใน how to แล้วกันนะคะ พอดีได้อวดนี้นะคะ ไปดิสนีย์แลนด์มาแล้วก็ได้ซื้อที่คาดผมนะคะของเซริแวนมาด้วยนะคะ เป็นเขา นี่เอาไว้ใส่เวลาแต่งหน้านะคะ ต่อไปนี้ ต่อไปนี้คือตัวนี้นะคะ เป็น Oil Clear Blotting Pad นะคะ จาก Troll นั่นเองการ์ตูน Troll การ์ตูน Troll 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 แกะให้ดูนะคะ อันน่ะ อันน่ะน่ารักน่ารัก อันนี้จะเป็นชื่ออะไรนะ ชื่อบ๊อบบี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดบ๊อบบี้บ๊อบบี้ เป็นแป้งพับที่ ที่เป็นสีขาวนะคะ เอาน่าจะเอาไว้ซับหน้าเวลามันมันๆอะไรอย่างงี้ปะ น่าจะใช่นะ ใช่ไหมนี่หน้าที่มันๆนะคะเราซับลงไป อุ้ยความมันหายเลย เออ เดี๋ยวเอาไว้ลองนะคะ oil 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 clear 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 ความมัน อะไรอย่างนี้ เฮ้ เหมือนของเด็กมาก มีความแบบเป็นเด็กเด็กน้อย เด็กน้อย คือตอนนั้นอ่ะเขายังไม่นำเข้ามาที่ไทย ตอนนี้น่าจะนำเข้ามาแล้วเรียบร้อยแหละ เขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ฝา เอ้ย ไม่ใช่มีฝา มีกระจกนะคะ เปิดออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบฟองน้ำฟองน้ำ วิธีการใช้คือยังไงเอ่ย เดี๋ยวนะคะ นาทีดูก่อนแป๊บหนึ่ง เปิดมามันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อโอเคเข้าใจละ เปิดมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะมีฝาปิดอยู่อย่างนี้ใสๆ แล้วก็แกะออกปุ๊บเว้ย มันเป็นผงค่ะ ระวังนะคะ มันก็เหียมันก็เปื้อน มันก็ยัง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นผงแบบนี้ ว้าย แล้วก็เอานี้ปิดลงไป ถูกไหมถูก ถูกต้องถูก ปิดลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วพอเราจะใช้เราก็ อย่างนี้ เดี๋ยวเรารอให้เขาออกมาก่อน ตอนนี้เขายังไม่ออกมานะคะ เขาใช้ระยะเวลาในการเดินทาง เฮ้ย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว มาแล้วนะคะ แล้วเราก็ขยี้ขยี้ เฮ้ย มาแล้ว ไล่ผมมาแล้ว ขยี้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  อันน่ะ ดูเติมเต็มนะคะ เติมเต็มผมให้ดูหนาขึ้นนะคะ อันน่ะ เออ ประมาณนี้ ชอบเยอะก็ใส่มันลงไปเยอะๆ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม จะได้มีลายผมเหมือนพี่ อ้ำพัชราภานะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เฮ้ยดูผมเยอะขึ้นดูแบบว่าหน้าผากกลมมนขึ้นเลยประมาณนี้ เฮ้ย อันนี้ชอบอ่ะ ขอบคุณ The Face Shop นะคะ ใครอยากได้ก็ไปดูที่ shop The Face Shop ได้นะคะ ตึ้ง ต่อไปนะคะ มาดูที่กล่องนี้ กล่องนี้มาจากบริษัทธัญพัฒน์คอสจำกัดนะคะ กล่องแดงๆแบบนี้ข้างใน จึ้ง ข้างในนี้นะคะ คือบริษัทนี้เขาทำเกี่ยวกับ ตัวรักแร้ค่ะ ทั้งสครับรักแร้แล้วก็เซรั่มรักแร้นะคะนัตตี้ก็เอามาแจกอยู่บ่อยๆครั้งเหมือนกัน ก็จะอันนี้ก็จะเป็นเซรั่มนะคะรักแร้ แล้วก็มีตัวใหม่ด้วยที่เขาทำนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่ม อันนี้สำหรับผิวหน้านะคะ เขาบอกว่าเป็นเซรั่มครีมนวัตกรรมใหม่เม็ดบิดนิ่มคิวเทนทำให้ฟื้นบำรุงผิวหน้าให้แข็งแรงเปล่งปลั่งกระจ่างใสอมชมพูอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็จะมีสครับเป็นหลอดอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอ็น เจ อุ้ย เอ็น เจ Nature นะคะ มีหลอดเล็กๆด้วย เดี๋ยวเราที่เอาไว้ไปแจกในแฟนเพจให้ไปลองใช้กันละกัน ถ้าดีก็ เข้าไปซื้อกันนะจ๊ะ โอเคต่อไปค่ะกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องจาก Lolix ค่ะ นี่นะคะ กล่องจาก Lolix นะคะ มาดูว่าข้างในนี้คืออะไร ข้างในคือนี่ค่ะ ดูดิ มีความวิ่งวับวิ่งวับพริ้งพราวมากเลยนะคะ เป็นกระเป๋า กระเป๋าแล้วก็มีอะไรสักอย่างอยู่ในนี้นะคะ เป็นแบบยูนิคอร์นยูนิคอร์นแล้วคือแบบดูดิ มีความวิงวับมากเลย สวยมาก โห อ่ะ ดูข้างในกันนะคะ จะมีซิปตรงนี้นะจ๊ะ เปิดมาดูค่ะ ชอบในความสีชมพูแบบเป็น glow glow ตรงนี้เนาะ เออ ข้างในค่ะ ข้างในเป็นแปรงค่ะ อุ้ยสวยมาก ทำไมต้องเกิดมาเป็นแปรงที่น่ารักขนาดนี้ เป็นแปรงที่ตรงด้ามของเขานะคะ จะเป็นลูกปัด ลูกปัดที่ หลายๆสีนะคะ เอ้ยขยับได้อยู่ ขยับได้อยู่ เขย่าแล้วมีเสียงอยู่ แต่มันสวยมาก โหยขนนุ่มมากๆด้วยอ่ะ แล้วคือไม่กล้าใช้อ่ะ พอเราเจอสีสวยแบบนี้เราไม่กล้าใช้ เราไม่อยากให้แปรงตัวนี้มันเปื้อนสีอ่ะ เข้าใจปะ เข้าใจอารมณ์นี้ปะทุกคน ขอบคุณโรลิกส์มากๆนะคะ โอเค ต่อไปกล่องสุดท้ายแล้วนะคะ กล่องสุดท้ายกล่องนี้นี่ยังไม่ได้แกะเลย เราจะมาแกะพร้อมกันนะคะ แต่ดูจากกล่องก็น่าจะรู้ว่ามาจากคามาดนะคะ ค่ะ ข้างในนี้ โอ้ มีสองอย่าง สองอย่างนี้นะคะ ดูอันนี้ก่อนละกัน อันนี้เราไม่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 ค่อยเคยเห็นหน้าค่าตาของเขานะคะ สีชมพูเราเคยเห็นอยู่ในเซเว่น นะคะ อันนี้คือใหม่ล่าสุด cushion หน้าพุ่ง highlight shading มีไฮไลท์แล้วก็ shading เหรอ เดี๋ยวนะ มีสองสีนะคะสำหรับผิวขาวแล้วก็สำหรับผิวสองสี อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูสำหรับผิวขาวก่อนนะ นี่ค่ะตลับเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็สวยงามตามสไตล์ของเขา เปิดออกมา เป็นอย่างนี้มีพับเหมือนกันนะ เราอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงมากเลยอ่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอ มันเป็นเป็นสองสีอย่างนี้แล้วแล้วเราควรใช้ยังไงอะคะ นี่ค่ะ เอาแล้วถ้าเวลาเราใช้มันจะมันจะมารวมกันไหมอะ หรือว่ายังไงอะคะ ลองแตะสีขาวดูนะคะ อู้ ขาวเบอร์นี้เลยเหรอ ขาวเบอร์นี้เลย แล้วก็ตรงนี้ โอ้สีมันชุ่มฉ่ำมาก เราต้องต้องลองใช้กันอีกทีหนึ่งว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอามาใช้ให้ดูแล้วกันเนาะต่อไปอีกอันนึงนะคะ อันนี้สุดท้ายแล้วนะ ก็เป็น cushion คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดิมมาแหละนะคะ ที่ที่เห็นขายในในเซเว่นแล้วก็ทั่วไปนะคะ แป้ง cushion เนื้อ matte เย็นฉ่ำคุมมันกันสิวนะคะ อันนี้นัตตี้ก็เคยเอามารีวิวแล้วนะคะ ปกปิดดีมาก ดีนะคะ มีสามสี มีสามสีแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ ยี่สิบสอง นะคะ Fair Beige Fair Beige แล้วก็จะมีเบอร์ ยี่สิบสี่ Medium Beige นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายสีเข้มเลยคือสี Honey Beige นะคะ อ่ะสามสีนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคามาดนะ สีเข้มสุดดูว่าจะเป็นยังไงยังจะขาวอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่า cushion บางแบรนด์ที่เขาทำมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะสำหรับคนผิวเข้มแต่มันก็ยังขาวมากอยู่ดีนะคะใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ลองปาดดูว่ามันจะเข้มจริงหรือเปล่านะคะ ข้างในว่าจะเป็นพับแบบนี้นะคะ นี่ เข้มเลยทีเดียว แตะนะคะ ชุ่มฉ่ำมาก นี่เออสีก็ติดออกไปในโทนเหลืองๆนะคะ สีคนผิวเข้มก็น่าจะใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ ถ้าอยากนัตตี้มาเจาะการรีวิวเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ ในที่นัตตี้มาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็บอกกันได้เลยที่คอมเมนต์นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีเด้อ <laughs> บ๊ายบาย